ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด
สวัสดีครับ Pick up หมายถึงรับครับ ออกเสียงว่า pick up เช่น I'll pick you up at seven o'clock ผมจะมารับคุณเวลาหนึ่งทุ่ม I'll pick you up at seven o'clock หรือ What time will you pick me up? คุณจะมารับผมกี่โมง What time will you pick me up? ถ้าคุณเป็นพนักงานโรงแรม คุณอาจจะถามแขกก่อนที่เขาจะออกเดินทางว่าจะให้เรารับคุณที่สนามบินไหม ภาษาอังกฤษจะถามว่า Would you like us to pick you up at the airport? ผมจะถามอีกครั้งหนึ่งครับ Would you like us to pick you up at the airport? Would you like us แปลว่าคุณต้องการให้เรา เราในที่นี้หมายถึงโรงแรมครับ ส่วน pick you up คือรับคุณ และ at the airport คือที่สนามบิน Would you like us to pick you up at the airport? อีกตัวอย่างหนึ่งครับที่น่าใช้ My driver will pick you up at the airport. พนักงานขับรถของผมจะมารับคุณที่สนามบิน My driver will pick you up at the airport. ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนี เพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ